ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกช่อง sompongke STORY V.2 อีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมจะมารีวิวข้อดีและข้อเสียของโคมไฟ Solarcell แบบสปอตไลท์นะครับ ซึ่งผมได้ใช้งานมาหลายเวลาหลายวันแล้วนะครับ จะชี้ให้ดูนะครับว่า ข้อดีข้อเสียจะเป็นลักษณะยังไงครับ ตอนนี้เวลาก็ประมาณ สิบแปดนาฬิกา สามสิบนาทีนะครับ จะเห็นว่าไฟสปอตไลท์ ยังไม่สว่างนะครับ แสดงว่าความสว่าง ยังแสดงว่าความมืดยังไม่มากพอที่ทำให้ไฟสปอตไลท์สว่างได้ใช่ครับ เพื่อนๆจะแสดงเห็นว่าตรงนี้ฮะเห็นว่าไฟสีเขียวติดค้างอยู่ แสดงว่า แบตเตอรี่เต็มเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มาเริ่ม ข้อดีกันเลยนะครับ สำหรับไฟรุ่นนี้นะครับ ข้อดีก็คือว่า ในการติดตั้งนะครับ ขออภัยครับ ข้อดีก็คือว่าไฟรุ่นนี้นะครับจะมีจะให้แบตเตอรี่มามากนะครับ ทำให้ในการส่องสว่างจะสว่างถึงเช้าเลยนะครับ เพราะว่าผมพิสูจน์มาแล้วนะครับ ผม ซื้อมาทุกอัน สว่างถึงเช้าทุกอันนะครับ แต่อาจจะมีแสงไฟ drop ลงมานิดหน่อยนะครับ ข้อดีข้อที่สองก็คือจะราคาถูกกว่าโคมไฟแบบ UFO หรือว่าโคมไฟแบบ ไฟถนนนะครับ ข้อดีข้อที่สามนะครับก็คือเคลื่อนย้ายง่ายนะครับผม ผมซื้อมาจาก Lazada เขาก็จะมีมาให้สองกล่อง ก็สามารถใส่มอไซค์ใส่รถยนต์ไปติดที่ท้องไร่ท้องนาได้นะครับ ข้อดีข้อที่สี่นะครับ จะให้ความสว่างกระจายได้ดีนะครับนี่ครับ ผมถือว่าโอเคมากนะครับสำหรับสปอตไลท์รุ่นนี้ครับ รุ่นนี้ ผมซื้อมาหกสิบวัตต์นะครับอ่า รุ่นนี้ยังไม่สว่างนะครับ แผงนี้ยังไม่สว่างนะครับ แต่ว่าแผงนู้นสปอตไลท์เห็นไหมฮะสว่างเรียบร้อยแล้วนะครับ แผงนี้ยังไม่สว่างนะครับ โอเค ทีนี้เรามาดูข้อเสียกันบ้างนะครับ ข้อเสียของสปอตไลท์รุ่นนี้นะครับ ก็คือว่า หนึ่งในการติดตั้งจะยุ่งยากบ้างนะครับ เพราะว่าแผง Solarcell จะ built-in ไม่ใช่ครับขออภัยแผง Solarcell จะแยกออกจากตัวสปอตไลท์นะครับ ทำให้เวลาติดตั้งนะครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับ นี่ครับต้องแยกกันนะครับ ผมต้องแยกกันนะครับ แผงติดตั้งนะครับ เห็นไหมต้องติดตั้ง แผงก่อนแล้วก็มาตัวสปอตไลท์นะครับ ดูครับผ่านสายไฟ วันนี้ผม มาพันกับเสายูคานะครับนี่ครับ ให้มันแน่นนะครับ ข้อเสียข้อแรกไปแล้ว ข้อเสียข้อที่สอง ก็คือว่าสปอตไลท์รุ่นนี้นะครับ เอ่อ จะเปลี่ยนแบตเตอรี่ลำบากนะครับ เพราะว่าในการแกะในการแงะเนี่ยมันไม่มีน็อตนะครับ มันจะเปลี่ยนแบตเตอรี่ลำบากมากนะครับสำหรับ Solarcell สปอตไลท์รุ่นนี้นะครับ ส่วนสปอตไลท์พวก เอ่อ UFO หรือว่าพวกไฟส่องถนนนะครับ อันนั้นถอดเปลี่ยนแบตง่ายนะครับ รุ่นนี้เป็นแบบยากนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับผมก็รีวิวรออยู่นะครับว่าเมื่อไหร่มันจะสว่างสักทีนะครับ ดูครับ นี่ครับสภาพความเป็นจริงนะครับท้องฟ้ายังมืดแล้วนะครับ ตอนนี้ยังไม่สว่างเลยนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ ก็ ข้อดีอีกข้อหนึ่งครับลืมบอกไป สำหรับข้อดีรุ่นนี้นะครับ จะพบว่า เราสามารถเอาไปติดในร่มได้นะครับ โดยการ ติดในห้องใต้ถุนบ้านอะไรก็ได้ แล้วก็ไล่สายออกไป ให้สปอตไลท์นะครับ ให้แผงสปอตไลท์นะครับ อยู่บน หลังคาแบบนี้นะครับ นี่ครับให้ ให้แฟนสปอตไลท์อยู่บนหลังคาแบบนี้ได้นะครับ
เหี่ยวไปทำ
โอเค โอ้โห เสียดายจริงๆครับ ผมพลิกมาทีเดียวมันติดแล้วครับ ขออภัย โอ้ผมมาดูแฟนสปอตไลท์นิดเดียว มันติดแล้วครับ โอ้ ตาย ว่าจะรอมันติดซะหน่อย โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็รีวิวข้อดีข้อเสีย สปอตไลท์ Solarcell เท่านี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ